สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้นะคะมีส่งมอบงานนะคะสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ บ้านคุณสุปานีนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ขนาดสระนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ แปด เมตรนะคะ ความลึกจะอยู่ที่เมตรสามสิบนะคะ ปูด้วยกระเบื้องดินเผานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำใสๆปิ๊งๆอย่างนี้เลยค่ะ ภายในสระนะคะจะมีไฟสระทั้งหมด สาม ดวงนะคะ เป็นไฟสระสีขาวนะคะ เป็นสระ skimmer ระบบเกลือนะคะ ตรงมุมนี้นะคะจะมีบันไดยาวนะคะสำหรับนั่งนุสำหรับนั่งเล่นนะคะสระนี้ไม่มีจากุซซี่นะคะ เน้นว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีบันไดสามขั้นสำหรับเดินลงสระนะคะ ส่วนกระเบื้องนอกสระนะคะ เป็นกระเบื้องพอร์ตเลนนะคะ ป้องกันการลื่นล้มได้ดีเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ เรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ